ท้าทายทางดิจิทัล ทุกวันนี้ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ยังมีอยู่แต่มันไม่มีใครเอาทหารไปรบกันอีกแล้ว คำถามที่ผมเกริ่นมาเยินยาวถึงขนาดนี้ที่อยากจะชวนพี่น้องชาวก้าวไกลทั้งห้าจังหวัดรวมถึงพี่น้องกาญจนบุรีที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยว่า ทหาร มีไว้ทำไม แปดสิบปีผ่านไปประเทศไทยทหารมีไว้ทำไม เพราะคุณจะไปรบกับใครสมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธ ไอ้ประเทศที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพก็ด้วยซ้ำไปถ้าผู้นำฉลาดพอ
แสวงประโยชน์จากภาคใต้ ผมไม่เอาชีวิตคนทุกคนมาเพื่อประโยชน์ของผมหรือของใครก็แล้วแต่โดยเด็ดขาด ชีวิตใครใครก็รักผมรับผิดชอบเขารับผิดชอบทหารรับผิดชอบเมียเขาลูกเขา ผมจะรักษาให้มันสู้ไปทำไมเพื่อจะซื้ออาวุธคิดอย่างนี้เนี่ยคิดได้ยังไง ถ้าคิดอย่างนี้ผมว่า พูดไม่เหมาะจะจะพูดกันในนี้หรอกครับหรือที่ไหนก็ตามแต่ชีวิตคนใครก็รักผมเป็นทหารมาเก่า ลูกน้องทุกคนชีวิตเขา พาเขาไปรบเขาตายแล้วใครรับผิดชอบผมด้วย คิดอย่างนี้สิครับ ผมถามว่าแล้วใครจะไป ไม่มีทหารใครจะไป ไม่มีทหารเกณฑ์แล้วใครจะไปรบ นี่แหละภาคใต้เป็นอย่างนี้ นะถ้าเอาคนมาแล้วถึงเวลาเอามีรบมีสงครามแล้วจ้างเข้ามาแล้วไปรบผมถามจะกล้าไปรบไหม เขาต้องมาฝึกมาหัดใช้เวลาในการใช้ชีวิตกับทหารเพื่อเขามีกำลังใจในการสู้รบถึงแม้ว่าจะรู้ว่าข้างหน้าตายเขาก็ไป เพราะว่าอะไรเพราะเขาเชื่อมั่นในผู้บัญชาว่าไม่ทิ้งเขาครอบครัวได้รับการดูแลการเยียวยาภายหลังนี่คือหลักการของการเป็นผู้นำต้องนึกถึงชีวิตเขาทุกเรื่องยามปกติต้องดูแลเขามีบ้านอยู่มีน้ำมีสาธารณสุขโภคพื้นฐานในค่ายได้ให้เขาเพื่อจะเรียกเขามาใช้งานยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่นคือทหาร ไม่งั้นมันไปไม่ได้หรอกครับทั้งหมดอะเรียกเมื่อไหร่มันก็ไม่มา เอาละครับขอโทษนะครับวันนี้ไม่ตั้งใจจะไม่พูดรุนแรงนะพอดีพอพูดเรื่องการสู้รบไงก็ต้องเอาหน่อยนะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปไปพักข้างนอกนิดนึง ลดอารมณ์นิดนึงนะ ขอไปทานน้ำหน่อยคอแห้งขอบคุณจ้ะ